กาบสบายดีและสวัสดีเรือพพรแม่พพ่น้อทก็สปูสุคนเนาะบ่วชีฟางไทยฟันดาหรือต่างกะทิก็ดีตอนหนักกะสูสองคำว่าสนเลยตอนนี้จะคำว่ามา่ายบรรยากาศเนาะก็ู่ที่ในพรมิอเขาเป็นั มันบ่อนี่มันบ่อเรื่เลทำแบบกระเขามาสองเป็นขายไก่เนาะพี่น้องเนาะกทำนัก้รยังที่น้่ใส่าบ่ก่็นกยก่อนท้อยแบบี้หลายอย่างเนาะเป็นพักเป็นหน้าเนาะอันนี้ก็บ่อเป็นไก่เนาะพี่น้องเนาะ ให้เขามาเนี่ยก็จะดื่กดจล์กก็เร์คอมเม้นกัเขามาด้วพี่น้องนู้เพื่อเป็นกลังใจเขาา่าเดทำิดต่อไปเนาะบคุณค่ะัสเนยเข้ามาสิบอนกินด้วยด้วยองน้รได้กินไก่เนาะมีตัวขากับตัวบกขาอะไนี่ยร้ครับ อันนี้ขายเป็นจะได้นี่ไก่บ่ครับไก่1 9อเก้บครับรอก้าสิบบ่อเป็ดรอยหกบไก่แพงกว่าเนาะร้อยเก้าสิบปิดไก่ไหมครับ mama song cây cho sớm ở đây học mặt boka mặt mì nó quen nó chút sốt đoạn nó cắt đại học tôi nói tôi tôi nói tôi nói không nói tôi cái tôi nói tôi nói này nó tôi cái tôi nói tôi này như vậy tôi nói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  tôi tôi nói tôi ฟาก่ไม่มาตอนนี้อันนี้อันนี้มาจาาบาทมามาเส้าบาทเนาะโอ้มาใหญ่เนาะาบนี่คือซื้น้ำเนาะแนทนเอาข้าวผัดข้าวผัดเจ้เ้ลเจ้ข้าวผัดเป้าน้องอะไร หมัดไงมาเื้อพ่นกันไล่แต่นมาสวยเนาะทัมาสีคองกินเนาะตะคอกน้าพี่นอฟันไข่ข้าวเวียนปลาสอดเนาะพี่หนอเนาะเจ้ฟันปลาตะคอเนาะพี่หนอปลาสอดตัวไงอันนี้เนาะ่อกไ cái bún, à, này tụi Này tụi Anh này thôi. Cái luo đòi cả 10. Cái đòi cả 10 cái. Này ta cay นขายกับสุซ้ำกันเนาะพี่หมอเนาะต้องไลองทามหลายหลานเนาะพี่ห้อเนาะอันนี้นก,นนนนก,กุเท่าไหร่กกไก,ก,ไก,ก,ไก่กันเน,นาะโล่งสองร้อยเนาะไก่ผูเนาะไก่พันเด็ดใช่ไหมเนี่ไก่พันคือกันเนาะเป็นร้อยเก้าสิบอยู่นี่ร้อย อ่สองหนึ่งกับมิเตอร์สองท้ายไก่เนาะพี่หนุ่เนาะทอาบรรยากาศให้องนุเบเมนองไก่ดอดูอันน้นนมาทำมาจาออกมาเพี่น้มออออกมาจากสองไก่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ คนลลายดีเลยเนาะไฟบอลได้ก็คนลายดีเนาะเพราะว่าคนมาลอดสื่อฟังในตลาดเราพี่น้องเนาะทำลายกสิงานไปเดือดเือดก่อนก็ไปเดือดอดก่อนครับครับเจ้าให้คนนู้นก็ไปไหนเราไม่รู้ตามหาเอามาเลยนะวันครับ แล้วคาําพเาจะสดายบกิตร,รกนอ,อนเร้อพีอนออน่น้องเรือขอบคุณขอบคุณข่อแม่พี่น้องเรืองี่สี่กำลังสู่สู่คนนะ ที่เขามาทำส้มโซตารส่องคำหว,ว 3, านบนพิพิธมหวานการไต้น,นตัวตไปกับบอสของโฆษณดาด้วยที่น้อเนื้อการินนี้เขากับทำผิดธายก็ต,กต้องขอโอษข้อไข่ของกนของเบอร์สุขสูขขนน่คนเนาะไปเขามาแล้วก็่าลื่มกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น้องเขามาเนาะเพื่อเป็นกำลังใจคำหวานละทำผิดต่อไปด้วยที่น้อเน้อ ข้ามาจากิไปแล้วแั่สาขาทังาสบายดีสวัสดีเ้ีพรีอมจะกินอาหารแบบตุกตุกทุกนเ้